ดูก่อนอานนท์ หลังจากเราล่วงลับไป ธรรมและวินัยที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย จะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย โครงการพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัยได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2553 มีเป้าหมายเพื่อรวบรวมคัมภีร์ใบลานภาษาบาลีทุกสายจารีต ทั้งอักษรขอม อักษรสิงหล หรือศรีลังกา อักษรพม่า และอักษรธรรม หรือล้านนาและล้านช้าง โดยถ่ายภาพใบลานเป็นไฟล์ดิจิทัล และนำข้อมูลในคัมภีร์ใบลานมาพิมพ์เข้าคอมพิวเตอร์ นำมาเทียบเคียงกัน เสร็จแล้วนำมาจัดพิมพ์เป็นรูปเล่ม และออนไลน์เป็นฉบับดิจิทัล ซึ่งผู้ใช้สามารถเรียกดูภาพใบลานต้นฉบับได้จากทุกที่ทั่วโลก อย่างไม่เคยมีใครทำมาก่อน ขอเชิญเป็นส่วนหนึ่งของการสถาปนาพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย พระไตรปิฎกจากบทสรุปใบลานทุกสายจารีต น้อมบูชาธรรมคุณครูไม่ใหญ่ นับเป็นบุญใหญ่มหาศาล เป็นปัญญาบารมีของผู้ที่ได้สนับสนุนไปตลอดทุกภพทุกชาติ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานภาคที่ท่านสังกัด หรือโทรศัพท์ 090 551 9265 092 991 1346
ความรู้ที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกไม่ได้เกิดจากความคิด แต่ เกิดจากการเห็นแจ้ง แล้วจึงรู้แจ้งแทงตลอด แล้วก็นำมาบันทึกถ่ายทอดกันมา มนุษยชาติได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง นี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะจ๊ะ การดำเนินชีวิตถูกต้องก็ปิดอบาย ปิดประตูอบายแล้วก็เปิดประตูสวรรค์กัน